เป็นว่าเด้อนาย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหน้าบ่ได้มาหลายมื้อละ เป็นจังไดแน่น้อเฮ็ดเกิดบ่น้อไปเบิ่งกันเลยครับ
นี่คุณแม่ของผมของผมเบาเรื่องขนมนี่บ่มีไป
บ่ได้มาหน้าหลายมื้อละค่าแต่ยากแนวอื่น
แต่เขาว่าขนมครกหมอ
มามื้อนี้มา
หมอลำเด็ก
เบิ่งเห็ดเฟียงกันแล้วมันเกิดบ่บายบาดนี่พี่น้อง
แลนเมื่อนำเมื่อนำไปไปเฮือนนำการต้มกันหมู
บู๊ย สุดยอดเลยบาดนี้
นี่บ่ยากบ่ซาขอบคุณศรัทธาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่คอยก่อนเงินใส่ดอก
ฝนตกลิ้นใส่ มันเลยเกิด
หลาน
คุณแม่บ้านกำลังเก็บ
มีงานจัดการสารต่อ
มีบ่เท่าทางนี่
ลุงป้านาอา
โอ้ทางนี้บานแล้ว
ทุกเมื่อคนกินบ่เบื่อคนขายบ่เศร้า
นี่ อยู่ใต้ผ้านี่บู๊ยเสียมัน
ปวดท้องขอให้พี่น้องอยู่ดี
มันเสือมันขาวอากลากเลย
ยามแลง
สิบ่ได้เปิดผ้าบ่เปิดบ่ได้เลย
ไม่ต้องเปิดดอกให้มันให้มันอบอยู่จั่งซี้ล่ะ
ขาวเต็มเลย
คันเปิดเสียมันสิตาย ให้มันอบอยู่จั่งซี้ล่ะ โอ้ แต่ว่าเฟี้ยงของมันสิเน่าหลายเด้นี่ของมัน เดี๋ยวเบิ่งแล้ว
เน่าเบิดเลยแล้ว
สิมีเฟี้ยงปกผักบ่น้อฮอดยามนั้น โอ้ยงามคักพี่น้อง
เป็นเงาเลย
แกงแกงมื้อแลงแกงส้มใส่ใบบักขามอ่อน โอ้ยงามคัก บ่ได้มาหลายมื้อแล้วเห็นฝนตกลิ้นใส่มันเกิดแท้เด้อวะ ต้องเกิดแท้ๆซั่นมาเกิดอีหลี หลากหลายเลย เทิงนี่เป็นจั่งใดเนาะ โอ้หม้องนี้มันเปียกโพดมัน มันบ่เกิด ขึ้นไปเบิ่งเทิงนี่จักหน่อยกันนะ โอ้ยเสียมันขาวอากลากเลยเห็นไหม
พี่พี่มาเบิ่งเฮาพี่บัดนี้
โอ้ย มันเสียมัน ขาวอากลากเลย
เกิดเบิดแล้วนี่
โอ้ยเงานี่ อีสานบ้านนา ฝนตกมา บ่อึดแนวกิน ฝนตกมามันก็ มีนั่นมีนี่ก็ไคอยู่คันแล้งแล้วก็โอ้ ตกก็ตกค่อยฝนก็ได้ ตกหลายๆให้มีปูมีปลาก็สิไคอยู่ โอ้ยพี่น้อง สุดยอดเลยงามคักว่ะพุ่นเบิ่งหมู่นี่คุ มื้ออื่นก็สิมีอีกอยู่เด้นี่เนาะ
นี่นี่
เสียน้อยๆมันหลายอยู่
นี่เต็มเลย นี่น้องมาเก็บเลย
ไป ไปเบิ่งหน่อไม้บัด
พี่ก็มีแต่เห็ดตัวนี้
โอ้ยดอกน้อยมันบักหลายเลยพี่แม่อยู่ในหลุมนี่โอ้ย
อืมมึงมึงมึง
มื้ออื่นเช้ากับบาน
อุ้ยเอาซะดอก
จิ้มเอาสองดอกง่ายๆก็ได้ เออเพราะว่ามื้ออื่นเช้ามันสิบาน
นี่เป็นเสีย มันจะออกมาอีกงวดนี่
เอา เท่านี้แหละพี่น้อง ไปหาเก็บอย่างอื่นก่อนบัดเก็บเห็ดเอาเท่านี้ก่อน นายก็สิไปหาเก็บหน่อไม้ก็สิเข้าบ้านแล้ว โอ้ยอุดมสมบูรณ์พี่น้อง พอแต่ฝนตกมากก็ เห็ดก็เกิดหน่อไม้ก็เกิด บ่อึดอยากอึดกินหรอกพี่น้องพอได้อยากได้กินอยู่เห็นมีฝนมีฟ้า พุ่นน่ะเออหน่อไม้เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเอาไปแกงพร้อม เห็ดก็หลายเห็ดมื้ออื่นแห่งสิหลายกว่านี้เห็ดเดี๋ยวเบิ่งเสียมัน เอามื้อนี้ได้ของอยากของกินแล้ว กลับบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้ค่ำแล้ว พอกันไม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งสุขคนสวัสดีครับ